โอ้ no มาอีกแล้วนะฮะ สดๆ ร้อนๆเลยนะครับ นี่ฮะ ยังไม่ได้แกะสติกเกอร์ออกเลยนะครับ สี่ประตูนะครับผมนี่ดู สีเทาดำนะครับ ยาง อาร์ วัน วัน ด้วยเป็นไง เนี่ยล้อแม็กเวล แม็กเวลขอบสิบแปดนี่ฮะ ตัวท็อปไปเลยนะฮะ ดูเป็นไง โหยแจ่มจริงๆ ราคาขายคันนี้ผมว่าขาย แปดหมื่นเก้าพัน ดีกว่า สวยงามดี ดูฮะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนี่เป็นไง ดูดิ โห สวยงามสดขนาดไหน สดขนาดเนี่ยดู นี่ ยังไม่ได้เอาออกนะพลาสติกอะบนหลังคาอีกเนี่ยฟิล์มยังไม่ได้ติดเลย เลขเครื่องยังอยู่เลยเห็นไหมเนี่ยดูดิเนี่ยดู แถบการเปิดประตูชนยังอยู่เลยดูดูดูดิ เป็นไง คันนี้นะฮะ สเต็ปยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ยางฮีโร่ อาร์ วัน วัน นะครับผม กับล้อแม็กเวลนะฮะ เป็นไง แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ เท่านั้นเองนะครับผม โอเค ฝากไว้ด้วยขอบคุณครับ